အခုကကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံကိုပြန်ယူသွားဖို့အတွက်ဒီမှာဒီထီကိုကျွန်တော်လာဝယ်တာပါ။သူရောင်းတာသုံးသောင်း สามหมื่นเท่าไหร่นะพี่
สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยพอ
ตอนแรก
ตอนแรกสามหมื่นเก้าที่เราคุยกัน
သုံးသောင်းကိုးထောင်အဲ့ရင်အခုသုံး สามหมื่น
สี่พันเก้าร้อยบาทแค่นั้นเลยพี่ให้
สามหมื่น သုံးသောင်းနဲ့ လေးထောင်အစုံလိုက်အပီးရမယ်ကိုကြီးမိတွေပါတွေလည်းမလို့ဒီကောင်အစုံနဲ့နဲ့နေအကုန်လုံးဖွင့်လို့ရပြီ။
สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาจัดชุดนะครับ สามหมื่นเก้าพัน วันนี้ผมจัดโปรอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย ครับ น้องมาจากเมียนมาอยากได้นะครับ ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวนะครับ ให้จบเลย power อยู่ในตัวนะครับ แปดร้อย วัตต์คูณสี่นะครับ ตัวนี้จะได้ช่องไมค์นะครับ ทั้งหมด สิบ สิบ ช่องนะครับ แล้วก็มี อี คิว ในตัวนะครับ มีตัว pre ปรับเสียงนะครับ แล้วก็ไมค์ได้ เก้าสิบเก้า โปรแกรมเลยนะครับ ตัวนี้มีบลูทูธในตัวนะครับ เอฟเฟกต์แท้นะครับ มาดูด้านข้างนะครับ จะมีไฟนะครับ อ่า มีไฟด้วยนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ แล้วก็พัดลมนะครับ สองตัวด้านหลังนะครับ มาดูตัวปรับ cross นะครับ ตัวนี้จะแถมพัดลมให้ไปสองตัวนะครับ มีตัวปรับ cross เสียงกลางนะครับ cross เสียงเบสนะครับ อยากให้นุ่มให้แน่นให้หนักปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ผมจะมารีวิวการเล่นนะครับ แบบสเตอริโอ มีแบบบิดนะครับ อ่า ตัวนี้ผมปรับไว้ที่ ตัวนี้ข้าง R ผมเล่น sub สองช่องสอง channel นะครับ เล่นกลางอีกสอง channel นะครับผม สายแถมให้ทั้งหมดเลย เบสวันนี้ สิบห้า นะครับ สี่ใบนะครับ อ่า เบส สิบห้า สี่ใบ น้องอยากได้ บี วี นะครับ ปรับใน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 ร่มได้ กลางแจ้งได้นะครับ บี วี นะครับ ตัวนี้จะห้องใหญ่นะครับ พอๆกับเทอร์โบนะครับ ผสมกันนะครับ ตัวนี้นะครับ น่าจะโค้งนะครับ แล้วเสียงกลางจัด สิบสอง นิ้วให้น้องเข้าไปอีก สี่ ใบนะครับ ตัวนี้ปกติผมจัดอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ เอาแค่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย ใครเร็วใครได้นะครับ ผมให้อีก สิบ ชุดนะครับ ตัวนี้ไม่ยุ่งยากนะครับ ผมแถมไมค์ให้อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นไมค์สายนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวมาฟังเสียงไมค์สายกันนะครับ ว่าเสียงที่ออกมานะครับ อ่า เช็คเช็คทดสอบนะครับ ทดสอบ ทดสอบ ตัวนี้จะปรับ อ่า เสียงนะครับ อ่า ที่นะครับ เสียงกลางผมยังไม่ได้เปิดนะครับ อันนี้ อ่า ปรับเสียงกลางเรียบร้อยนะครับผม เช็คทดสอบ ทดสอบนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์นะครับ เดี๋ยวให้น้องถ่ายรีวิวให้หน่อยนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะลองปรับเสียงนะครับ ปรับเสียงเอฟเฟกต์ให้น้องเขาดูนะครับ วันนี้ให้ลูกค้านะครับมาถ่ายให้เลยนะครับ เช็ค สวัสดีครับ ตัวนี้คือตัวปรับเอฟเฟกต์นะครับ เพิ่มเสียงตรงนี้เลยนะครับผม เช็ค เช็ค ทดสอบ เอฟเฟกต์ เช็ค one two เดี๋ยวเรามาฟัง อ่า เสียงเพลงกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเสียง อ่า พูด เสียงร้องนะครับ เพราะมากนะครับ มีเอฟเฟกต์นะครับ เก้าสิบเก้า โปรแกรม ตัวนี้ไม่ได้ยังไม่ได้ อ่า ใช้เอฟเฟกต์นะครับ โอเคเนาะ อันนี้เอฟเฟกต์ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ แล้วก็มาสัมภาษณ์น้องเขาอีกทีหนึ่งนะครับผม ทีนี้มานะครับอันนี้ใช้ปากเปล่านะครับสัมภาษณ์ น้องเลยนะครับว่าวันนี้ใช้เงินไปแค่ สามหมื่นสี่พัน บาทแค่นั้นเสียงถูกใจนะครับ
ครับ
อ่ะอยากให้พูดเป็นภาษาพม่าหน่อยว่าจะเอาไปใช้ออกงานใช่ไหมครับเนี่ย
อ๋อ ใช่ครับ
โอเค
เอาไปใช้ที่พม่าต้องพูดภาษาพม่าวะ
อ่ะพูดภาษาพม่าเลยอ่ะชวนชวนเพื่อนว่าเออเนี่ยแบบเนี้ยนะครับว่าน้องถูกใจ จริงๆจากใจอันนี้สัมภาษณ์สดเราไม่มีสคริปต์มานะครับนี่มาซื้อสดๆเลย
အားလုံး အခုကကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံကိုပြန်ယူသွားဖို့အတွက်ဒီမှာဒီထီကိုကျွန်တော်လာဝယ်တာပါသူရောင်းတာသုံးသောင်း สามหมื่นเท่าไหร่นะพี่
สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยพอ
ตอนแรก
ตอนแรกสามหมื่นเก้าที่เราคุยกัน
သုံး သုံးသောင်းကိုးထောင်အဲ့အခုသုံး สามหมื่น สามหมื่น
สี่พันเก้าร้อยบาทแค่นั้นเลยพี่ให้
သုံးသောင်းနဲ့ လေးထောင်အစုံလိုက်အပီရမယ်ကိုကြီးမိတွေပါတွေလည်းမလို့ဒီကောင်တစုံနဲ့နဲ့နေအကုန်လုံးဖွင့်လို့ရပြီ
โอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับถูกใจเนาะโอเคครับผม ชิบ เริ่มเลยครับ ตัวนี้คือเบสนะครับฟังเสียงหลังคานะครับ อ่ะลองอีกลองอีกลองให้เต็มที่เลยครับ ลองฟังเสียงนะครับชุดนี้นะครับ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย เท่านั้นนะครับ ชุดนี้อยู่ที่เมียนมานะครับผมไปที่อ่าประเทศเมียนมานะครับน้องซื้อไว้ที่ประเทศไทยก่อนนะครับปกติผมชุดนี้มันเพิ่งออกมานะครับกับอ่า Power Mix ที่สี่ Channel นะครับแล้วก็มีแยก sub อยู่ในตัวแยกกลางด้วยนะครับตัวนี้ ยังไงลูกค้าอยากได้แบบตัวเดียวจบเลยนะครับรุ่นรุ่นนี้ทนทานแน่นอนครับผมรับประกันนะครับตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้วนะครับกับอ่าเรื่อง power mix ตัวนี้นะครับผมดัน สิบห้า สี่ ไปได้สบายนะครับมันแปดร้อยวัตต์คูณสี่อยู่แล้วนะครับ สบายทีนะครับ ถูกใจนะครับ ชุดนี้ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย โอเค ขอบคุณครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กับช่องพี่พจน์ยโสนะครับ เดี๋ยวเรามีสินค้าดีๆ โปรโมชั่นถูกๆแบบนี้อีกนะครับ เราจะมาลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ชุดนี้นะครับ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย ย้ำนะครับ ให้อีก สิบ ชุดนะครับ ใครเร็วใครได้นะ